อ๋อ พี่จะไป <laughs> พี่จะชนต้นไข่น่ะอ้าวมีคนหลงทางครับเบคอน เบคอน เอาลูกตัวเองกลับไปด่วนเลยอ่ะและเราก็ออกเกมแล้วนะครับ20 นาทีใช่ครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำบัคลิงดูแล้วก็จะมีบัค2บัคในวันนี้อยากลองนะครับบัคไข่กับบัคลิงเขาบอกว่าลิงเนี่ยต้องออกเกมประมาณต้องให้หน้าสว่างแบบนี้นะครับ20 นาที30 นาทีนะครับก็ได้แล้วอ่ะลองดูสิผมใส่ลิงไป2ตัวนะครับทุกคนแล้วก็มีน้องออตโตพุสเนี่ยก็คือตัวเล็กๆเล็กๆหมดเลยนะครับมันจะเหลือ1นาทีหรือ15วินี่แหละนะครับถ้าติดบั๊กดูซิติดหรือเปล่าเฮ้ยอ๋อแลนโบ <laughs> ตกใจตกใจโอ้ไม่เห็นติดเลยโอ้มันติดยากนะทุกคนซึ่งเขาบอกว่าให้ใช้สูตรเนี่ยเราเนี่ยต้องวางบ่อน้ำพุ2อันแล้วก็ลิง2ตัวใช่ไหม อ่ะลองเก็บบ่อน้ำพุดูสิให้เหลือ2อันครับ งั้นเรามีอีกอันหนึ่งก็คือเหมือนกันเลยครับก็คือออกเหมือนออกเกมเลยนะครับก็คือสลับสวนนะฮะแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเราอีกบั๊กหนึ่งเหมือนกันนะครับทุกคนนี่คือบั๊กไข่บั๊กแรกยากนะอันนี้ต้องใช้ดวงนะครับน้องลิงเนี่ยแต่ว่าบั๊กไข่เนี่ยไม่ต้องใช้ดวงนะครับแค่คุณนะครับวางไข่แค่นั้นก็ได้แล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูซิว่า work ไหมเปิดไข่ก่อนเลย3ฟองอันนี้แล้วเดี๋ยววางไข่ใหม่นะทุกคนวางไข่ใหม่ อ้าวสัตว์เลี้ยงเต็มแป๊บหนึ่งนะโอเคเรียบร้อยขอบคุณมากนะที่ให้ฝากคอยาวมาเรามาเปิดกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้ลองดูนะว่าถ้าเราใส่ไข่ปุ๊บเนี่ย cooldown จะเสร็จเลยนะครับบั๊กนี้เปิดแค่3ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนเรานะครับเปิดได้ทั้งหมดนะครับ เขาเรียกว่าวางไข่ได้ทั้งหมด8ฟอง มีชิบะตัวหนึ่ง ชิบะ2ตัวน่ารักมาก ตัวนี้ตัวอะไร ชิบะ <laughs> 3ตัวไม่พอใจเลยทุกคนไม่เป็นไรครับเรายังมีเซนเอกนะครับอีก4โอ้มีไม่เยอะแฮะเอ๊ะอื่นมีไหมเอาให้ครบ8นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะวางให้ครบ8ลองดูซิว่ามันได้ไหมนะบักเอกเหรอบักเอกก็ได้อะบักเอก4ฟองนะครับแล้วก็ไข่คุณเซนนะครับหมายถึงว่าไข่นี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ไข่อื่นอีก4ฟองนะครับ4 4เป็น8นะโอเคอย่างที่2นะครับมือขวาของเราเอง auto click ครับเดี๋ยวกดไม่ทัน <laughs> กดได้เหลือ1วินะครับโอเคมาลองสลับดูนะครับซึ่งเจ้าบั๊กอันที่2เนี่ยเขาบอกว่าเงื่อนไขเนี่ยเวลาตรงนี้เนี่ยที่ผมมองไม่เห็นเนี่ย <laughs> ปั๊ม EXP โหดมากนะครับควรจะมากกว่าเวลาไข่ อันนี้คือ22ชั่วโมงเลยนะที่ยังไม่ได้กลับไปสวนเก่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปลองบั๊กลิงด้วยนะเพราะว่าการสับเป็นสวนใหม่เนี่ยก็คือเหมือนการออกเกมเหมือนกันนะครับเผื่อบางทีน้องปลาหมึกกับเรานะครับจะติด เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าติดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวถ้าไม่ติดเดี๋ยวเราออกเกมอีกสักรอบเนาะว่าบั๊กน้องลิงเนี่ยจะได้หรือเปล่านะครับก็คือต้องใช้ดวงอย่างมากนะครับ <laughs> อย่างมากเลยนะครับไม่ใช่อย่างน้อยอย่างมากนะครับ ก็นะค่อนข้างยากเราจะเริ่มนะครับเดี๋ยวกดเปลี่ยนปุ๊บวางไข่คุณเซนนะครับให้เต็มเลย8อันเราดูบั๊กนี้ได้ไหมชึบ auto click ครับ auto click จุ่ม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  ทัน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  ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ไหวไหมไหวไหม ตอนนี้คือวางทั้งหมด8อันแล้วนะโอ้โหมองไม่เห็นเลย <laughs> อันเล็กมากไข่อ๋อ อ๋อนี่ใหญ่เลย โอ้ได้จริงด้วยครับ โอ้โห ผมอยากรออีกอันนึงก็คือถ้าสมมุติเราไม่รอ22ชั่วโมงเนี่ยมันจะได้ไหมเดี๋ยวจะลองสลับดูเนาะอ่ะเรามาดูบัคที่2ครับบัคน้องลิง ตัวฟาร์มเลเวลก็ออกก่อนแล้วกันนะ เอาออกมา เป็นไงน้องลิงน้องลิงได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมอันนี้มันเหลือ อ๋อเห็นเหลือ8วิ <laughs> นึกว่าติดแล้วไม่ติดเลยอันเนี้ยไม่ติดเลยครับทุกคนดูโอ้ ยากนะทุกคนไออันที่2เจ้าใช้ลิงเนี่ยก็คือต้องมีลิง2ตัวใช่ไหมต้องใช้ดวงอย่างมากนะครับเดี๋ยวรออีกสักรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอบหน้าวาง octopus 6ตัวเลยแล้วกันแล้วก็ลิง2ตัวเนาะดูซิว่าจะติด bug ไหมนะครับโอเคงั้นก่อนอื่นเดี๋ยวเราเปิดไข่ดูก่อน ตัวอะไรโอ้ตาดูกีกตัวหนึ่งขอบคุณครับ โอ้น้องลิงน้องลิงโอเคใช้งานได้ครับลิงโอ้หมาปักหมาปักไม่ใช่ไม่ใช่ หมาญี่ปุ่นหมาญี่ปุ่นโอเคอีก3ฟองไปเปิดไป หอยทาก หอยทากครับ ตกใจ <laughs> เป็นมดครับรอบนี้โอเคตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับประมาณ3นาทีถ้าสมมติอีกฟาร์มหนึ่งนะครับไข่เนี่ยก็คือแบบไม่ได้ออกเกมนานเนี่ยไข่จะยังได้ไหมเอาเป็นไข่กลางคืนแล้วกันนะครับอันนี้4ชั่วโมงเหมือนกันนะโอเคส่วนน้องลิงนะครับเดี๋ยวเราจะวาง octopus นะครับที่ไม่เก่งเลยนะครับเป็น octopus ตัวเล็ก นี่ลองดูซิว่าลิงเนี่ยจะทำงานหรือเปล่านะแล้วเดี๋ยวถ้าไม่ work จริงๆเนี่ยเดี๋ยวลองออกเกมไปสักครึ่งชั่วโมงนะทุกคนลองดูนะครับว่าน้องลิงเนี่ยจะติดสักตัวไหม <laughs> ขอแค่ตัวเดียวก็ได้นะครับมา ระวังไข่เอกไปฟองเดียวก็ได้นะทุกคนลองทดลองดูแค่ฟองเดียว โอ้นี่ไงลดลง3นาทีอ่ะทุกคน อ๋อ ก็คือไข่เนี่ยจะลดลงตามแบบเวลาอีกฟาร์มหนึ่งที่ไม่ได้เข้าไปโอ้แสดงว่าแบบนี้เราสามารถแบบเปิดทีเดียว16ฟองได้นะครับทุกคน <laughs> แสดงว่าดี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 บัคไข่อันนี้ดีครับปกติเปิดได้แค่8ใช่ไหมแต่นี่มี2ฟาร์มก็คูณ2ครับก็คือได้16ฟองโอเคถือว่าเป็นการละลายไข่ได้ดีมากๆนะครับลด cooldown แบบโหดมากนะครับขอให้อยู่ยาวๆนะบัคนี้บัคต่อไปน้องลิงครับดูสิติดไหมน้องลิงไม่ติดเลยใช่ไหมไม่ติดเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมให้โอกาสน้องลิงนะครับอีกสักรอบหนึ่งตอนนี้เนี่ย11โมงเนาะเดี๋ยวผมมาอีกทีหนึ่งประมาณตอนเที่ยงนะครับอ่ะดูสิว่าจะได้ไหมนะครับไป see you ครับโอเคตอนนี้เรียบร้อยตรงไปครับเที่ยงนะครับเที่ยงตรงเลยนะครับมา30นาทีนะครับดูสิได้ไหม <laughs> ถ้าได้นี่แบบโอ้โห มันจะโกงมากอะทุกคนปลาหมึกของผมเนี่ยจะเหลือ15วินะครับจะเหลือ15วิเลยเพราะฉะนั้น เมาส์ไปด้านขวา และบะ ยังต้องร้อยสว่างก่อนอ่ะตุ้ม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  นี่ไงดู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  ฟับ ตัวแรกไม่ติด ตัวสองไม่ติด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 ไม่เหลือเรียบร้อยยังทุกคนยังมีอันนี้อยู่นะนี่ไปอีกแมปหนึ่งไปอีกอันหนึ่งอันนี้คือเอ้าต้องรอ <laughs> ต้องรอ2 นาทีรอแป๊บนึงนะแต่ว่าเท่าที่เขาบอกมาเนี่ยก็คือแบบมันได้ 100% จริงๆนะทุกคนขอแค่แบบต้องมีเวลานะครับต้องใช้ดวงคือมันติดแน่นอนมันติดแน่นอนสูตรนี้นะครับสูตรออกจากเกมเนี่ยผมเห็นมากับตานะครับเรียกได้ว่านะครับก็อยากจะได้บ้างนะแต่ว่าต้องออกเกม30นาทีรัวๆทุกคนใครที่ไม่ได้เล่นเกมนะครับออกแล้วก็เข้าในมือถือทุกๆ30นาทีก็ดีนะมาดูนะครับว่าบั๊กติดหรือเปล่าถ้าบั๊กติดก็คืออยู่ยาวเลยนะครับก็ไปรัวๆนะครับออกเกมเข้าใหม่ออกเกมเข้าใหม่ทำแบบผมก็ได้นะครับนี่มี2ตัวปลาหมึกอีก6นะครับต้นไหนติดก็ดีถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าคำเตือนก็คือมันติดยากมากๆนะครับทุกคนน่าจะออกสักประมาณ10รอบเนี่ยอาจจะติดแค่รอบเดียวหรือไม่ก็20รอบเลยนะครับอ่ะใครที่ลองแล้วนะครับแล้วก็ได้ผลเนี่ยก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับฝากสอนเพื่อนๆหน่อยนะครับว่าตัวเองเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับมาเป็นประสบการณ์ <laughs> เป็นประสบการณ์นะครับให้กับทุกคนว่ามันติดจริงนะมันยังไม่แก้นะครับเวอร์ชันก็เหมือนเดิมนะครับ1566นะครับก็คือน่าจะยังไม่แก้นะครับยังแก้ไม่ได้โอเคปะ เรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวรอนะครับรอหน้าจอขาวก่อนนะครับน้องลิงก็มีที่นั่งนะมีที่นั่งอ้าวส่วนนี้ครึ่งชั่วโมงแล้วไม่หน้าจอขาวหรอ ไม่เป็นไรลองดูสิ ไม่ติดครับไม่ติดเลยโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับใครทำติดก็รับประสบการณ์ให้ฟังกันหน่อยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ see you ครับ